นี่เดี๋ยวผมก็จะเอาหูกันละ
ปาดหัวกันเฮ้ยเอาหัวกัน
ม่วนเลย
กินหูกัน โอ้ แจ่วน้ำพริกแซ่บๆอืม
นี่โอ้ย มาพี่น้องแซ่บน้องกันครับ
ครับ
อืม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม พอกับผมอีกแล้วครับอีแอบแสบนะครับ มือนี้ได้หัวหมูพี่น้อง
กินหัวหมูมื้อนี้
<laughs> เออได้มาเป็นหัวเลยนะครับมากินกับพี่ใหญ่กันคือเก่าครับ ได้หัวหมูมาหัวใหญ่ๆเลย มากินกับผักหลายๆพี่น้องผัก ผักหลายอย่างนะพี่ใหญ่เนาะ
ผักหลายแนวผักสลัดผัก
อ่าผักสลัดผักกวางตุ้ง
คะน้า
มีคะน้ามีกวางตุ้งคะน้ากับฟังนี่พี่น้อง
กวางตุ้ง แตง
อ่าบักแตงบัก
งูเหี่ยว
กุ้งเหี่ยวเนาะ มากินกับแจ่วนี่พี่น้อง แจ่วพริกสดนี่แหละปรุงสมๆอ่าปรุงมันนี่แซ่บกว่าเก่าได้พี่
เจียวพริกสดแซ่บๆ
มากินกับข้าวเหนียวน้ำพี่หน่อยเนี่ยพี่น้องกองข้าวเหนียว แต่ ก่อนที่แซ่บนะครับค่ะคือเก่านะพี่น้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตแกะข้าวกันเอ้าพี่ใหญ่ลองนี่มั้ง
ขออนุญาตแก่ข้าว
เดี๋ยวผมนี่ก็ได้ กะ รบกวนพี่น้องนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอีแอบแซบนะครับว่าว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube นะซื้อช่องอีแอบแซบซื้อเดียวกันพี่น้อง ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตแก่ข้าวก่อน
มันยังสิได้นัวๆพี่น้อง ตอนนี้โอ้ยมาบรรยากาศเก่าพี่น้องลมแห้งๆคือเก่า อยู่ทงหน้า ขออนุญาตได้พี่น้อง ลุยเลยพี่ใหญ่ลุยเลยเจ้าก็ได้
เอา มา โอ้ เอาหูก่อนเลย ที่แสบ
เอาเลยส่วนไหนอยากได้เอาเลย คือแสบอยู่เนาะ
โอ้ยแสบ โอ้
ต้มมาเปื่อยๆเลยพี่น้อง
ตบเปียเลย ดึงเอา
นี่เดี๋ยวผมก็จะเอาหูกันละ
ปาดหัวกันเฮ้ยเอาหัวกัน
ม่วนเลย
กินหูกัน โอ้ แจ่วน้ำพริกแซ่บๆอืม
นี่โอ้ย มาพี่น้องแซ่บน้องกันครับ
ครับ
อืม อืม ข้าวเหนียว
เหนียว แตง
โอ้แซ่บเลยล่ะ อืมโอ้โห สาวยัง อืม
อืม หมูย่างแซ่บ เปื่อย อืม
มองโคนมันพี่น้อง อือหือ เนี่ยล้วนๆได้ได้ กินดังกันปะ
เดี๋ยว กินหูมันไปก่อน
นี่ตรงนี้หมองโคนมันที่มีหนังมี อันนี้แซ่บพี่น้อง อือหือ
แซ่บน้ำพริกต้องแซ่บเลย
นัวดีเนาะ
อืม โอ้ แซ่บ
กินเป็นน้ำเจือนเป็นน้ำมันจะแซ่บได้อรรถรสพี่น้อง แซ่บปะ
แซ่บ กลางก่อน
อืม อืม
นี่ว่าเขาวะ
<laughs>
อืม มีช่วงเหนียวอ่ะ
เริ่มมีอันเมียบ่
มีคนปลา
อืม
อืม ดังเหนียว
ไปเขาขับมา มีเขาอยู่ เสือนติดกระดูกมัน อืม ดังหมูพี่น้อง ดังหมูจมูกหมู อืม
โอ้ตังเหนียวอ่อนหนุ่มเลย
หอมดีเนาะ
หอม น้ำพริกพอดีเลย
อืม มันกระดูกอ่อนมันไหม อืม
ใส่หู แซ่บ น้ำปัดปัดปัด
อืม เหมือนปะ อืม
เก็บไปเลยสิเบิดไปละ
กินเหมือนหัวเลยเนาะ <laughs> โอ้แต่เหมือนหัวนี่เป็นหนุ่มเลยพี่น้อง ก็กินก็ขนาดก็แซ่บนะพักมา
ผักสลัดแซ่บ
นัวดี อืม
แซ่บ ผักสลัด
ลมแห้งเลยพี่น้อง อืม ยังมาหน่อย
ข้อตั้ง
ข้อตั้งนี่มันๆเลยมา
มันมัน
แต่ดิบๆนี่แสบมันเนาะ
ข้อตั้งน้ำพริก
แม่ที่ว่านี่เอิ้นข้อตั้งบ่
อืม
ช่วงหลังไม่อีกแล้วนะมา
ข้อตั้ง
เนี่ยเฉือนพวกนี้มันจะเป็น เนี่ยอยู่นี่พี่น้อง เดี๋ยวขยับออกด้านข้างกันเลยมั้ง คนด้านข้างมันมีไฟอย่างสิละด้านข้างก็บ่ได้พี่น้อง นี่ลุงบู เนื้อมันเอาเนื้อปะ นี่พี่น้องเนื้อข้างหลังมัน
ก็อย่างไร
อืม
กับผักสลัด งูเหนียว
เชิญกินเชิญกินจังซี่นี่แซ่บพี่น้อง
หนังหน้าผากอ่ะ
อืมเอาลิ้นปะ
เอาวะ กิน หนังก็
อ่ะ อืม
แซ่บ
เบิ่งมึงลิ้นมันมั้ง เอาได้บ่นอลิ้น ได้บ่ล่ะพี่ใหญ่ นี่เอาลิ้นมันนำพี่น้อง มาโจกเอาลิ้นมึงมึงบุ ใช่ ไปโจกให้พี่น้องมึงนำเนี่ย โอ้ฟังอีกบางบางหม่องก็สุกบ่ทันแห้ง ตัดไปถึงโคนมันก็ได้ นี่
โอ้ลิ้น
ลิ้นมันพี่น้องลิ้นหมู
อืมโอ้
อืม ไปข้างๆก่อน
กินลิ้นหมู
อืม เอา ลิ้นมันน่ะแซ่บเด้อพี่น้องลิ้นหมู
กินลิ้นสุด
ลิ้นหมูแซ่บผมเอามากินบ่อยอยู่พี่น้องลิ้นหมู มันสิได้หอมมันเนาะ
กลิ่นหอมอ่ะ
หอมแล้วก็นุ่มๆ อืม โอ้ลิ้นมันแซ่บนะ อืม อืม ลิ้นมัน
ลิ้น
โอ้อันนี้หนังมันหนังหมู
ครับ อืม ผักทีละสองกอ
จะไปน้ำกินไปน้ำแสบดีเลยพี่น้อง นะเอากินให้พี่น้องมึงทำนี่ก่อนแล้วเนาะ แล้วเนี่ยจะไปหั่นกินกับพี่น้องอีกตัวอยู่พี่น้อง กะ หัวหมูได้มาสองสามหัวอยู่ครับ อันนี้ก็มาทายกินให้พี่น้องมึงนะครับไอ้สองหัวนี่ก็ให้พี่น้องเพิ่นกินอยู่แต่ตัวนี้ก็จะไปหั่นไปหยัง ไอ้ส่วนที่มันบ่เปื่อยแห้งให้ไปต้มใหม่อยู่พี่น้อง ครับก็ ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับพี่น้องที่คอมเมนต์เข้ามาที่ว่าให้อีแอบแสบกิน ทันหากินตัวนั้นกินอันนั้นอันนี้ถ้า หามาได้ผมสิพยายามหานำพี่น้องแล้วก็สิ จัดให้พี่น้องในเมืองนะครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาเมืองเราบ่ได้คอมเมนต์ก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องนะเข้ามาเมืองซื้อมันก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ก็คือเก่าพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอีแอบแสบนะครับบ่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่า YouTube นะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจนะพี่น้อง ทำนี้ก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
อ่าซ้ำนี่ละอ่า
คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ